นี่ เออ
นี่ราบรื่นดี
เช้าแล้วเหรอ โอ้ย
ว่าแต่ เสาร์อาทิตย์นี้ดูหนังกันไหม
ไปฉีดยาดีกว่าวันนี้
เอาสิ
มีหนังคลาสสิก Sorry Wrong Number ที่ฟิล์มฟอรัม
โอเคถึงเวลาฉีดยา มาคุณหมอจะฉีดให้ เออ
เคยดูแล้วเหรอ
โอ้ my lord คุณหมออย่าทำให้ผมเจ็บนะผม กลัวเข็มเอาฉีดเองแล้ว
ไปกันหรือเปล่า
ผมกลัวเข็มนะคุณหมอไม่เป็นไรนะไม่ต้องกลัว
เอาสิไปดู
โอ้ my god โอ้ Jesus อย่านะคุณหมอ เอาไม่เป็นไรนะโอ้ what เอาจะกลัวเข็มทำไมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวหัวร้อนเลยเนี่ย มาได้มาให้ฉีดซะดีๆ ไม่เอาครับคุณหมอผมไม่ฉีดแล้วครับ นายจองมานี่ก็ต้องฉีดสิ เฮ้ยแกจะกลัวเข็มทำไม โอ้ยผมกลัวครับในที่สุดก็ฉีดจนได้ โอ้ my god โอ้ เจ็บเจ็บ เจ็บ เจ็บ โอ้ my god เจ็บมากเลยในการโดนเข็มนะมันเจ็บ โอ้หายเจ็บสักที กว่าจะได้อะ ไปได้อีกเข็มมานี่ เอาเพื่อนเป็นยังไงบ้างล่ะที่ไปฉีดยามาฉันฉีดแล้วนะไม่เห็นเจ็บเลย โอ้มันเจ็บมากเลยเพื่อน จะต้องร้องไปยกหนึ่งเลยแหละ โอ้ my god เฮ้ยงั้นฉันฉีดให้ดีกว่านะ ฉันเป็นเพื่อนสีนายนี่ โอเคเพื่อน ลองดูก็ได้โอ้นายจะฉีดกับอันนั้นจริงๆเหรออ้าวฉีดให้ตัวเองซะแล้ว โอ้แป๊บหนึ่งนะ โอเค มาอ่าฮะเพื่อนเดี๋ยวฉันฉีดให้นะ โอ้ยนายจะฉีดกับนั้นเหรอ มันแรงกันไปไหม เอาน่ะเพื่อนไม่แรงกันไปหรอก โอ้ my god เพื่อนนายตั้งใจจะฉีดกับอันนั้นจริงๆเหรอ โอ้ my god ฉันตายเลยนะนั่นโอ้ไม่เป็นไรนะเพื่อน ฉันชอบมากเลยสิ่งเนี้ย ชอบให้ได้ฉีด เรียบร้อย แค่นี้เจ็บไหมโอ้ยตายแล้วเว้ย โอ้ my god นี่มันอะไรกันเนี่ย
อยากขอไปมอสโก ผมก็ต้องไปนะเคารพชื่อลบหมวดหมู่